คนอย่างเขากับ Mazda บี ที ห้าสิบ ใช่แล้วครับ วันนี้ผมพาคุณรู้จักกับ กระบะคันแกร่งคันใหม่ของค่าย Mazda ในสไตล์โคโดดีไซน์นะครับ ข้างหลังคือวิวสวยๆ ผมพาคุณมาจากกรุงเทพจนมาถึง จังหวัดราชบุรี และที่นี่คือภูผาป่าสนจะเห็นวิวสวยๆนะครับ และกับรถสวยๆ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับ ใช่แล้วครับ นี่คือโคโดดีไซน์จากกระบะคันใหม่ของค่าย Mazda ทุกส่วนสัตว์นั้นถูกเปลี่ยนแปลงใหม่กับ ผสมผสานกับค่ายพันธมิตรนะครับ มีเครื่องยนต์ให้เลือก สอง ตัวก็คือ หนึ่งจุดเก้า ลิตร กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และ สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ วันนี้ผมขับรถยนต์กระบะ กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่สอบผ่าน ในการใช้งานนะครับ ตั้งแต่การออกตัวจนถึงอัตราเร่ง ความแม่นยำทั้งหลายแหล่ของพวงมาลัย รวมถึงช่วงล่างที่อาจจะนุ่มนวลไปสักนิดนะครับ ซึ่งเปลี่ยนจากบุคลิกจากตัวเดิมที่แข็งแกร่งนะครับ เปลี่ยนมาเป็นนุ่มนวลตอบรับกับกระแสของคนที่ชอบใช้กระบะแบบสไตล์สบายๆ ใช่แล้วครับ วันนี้ Mazda เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ ตอบรับกับกระแสสังคมมากขึ้น ใช่แล้วครับ วันนี้ Mazda มีอะไรมากมายในสิ่งต่างๆทั้งภายนอกและภายในนะครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันว่าภายนอกนั้นเปลี่ยนแปลงยังไง ส่วนภายในนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ เรามาดูว่า All New Mazda บี ที ห้าสิบ จะมีดีแค่ไหน ทำไมคนอย่างเขาถึงต้องเลือก